สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่โง่ลึกลับ ภาพของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลังเปลวไฟของสงครามโลกครั้งที่สองมอดดับลง มันไม่ใช่ภาพของความสงบสุขอย่างที่หลายคนหวังไว้นะครับ แต่มันคือภาพของแผ่นดินที่ว่างเปล่า ท้องฟ้าที่เปิดโล่ง และมีความเงียบที่มันหนักอึ้ง
ใช่ค่ะ เป็นความเงียบที่น่าอึดอัด
เงียบเสียจนเหมือนจะได้ยินเสียงเงาทะมึนสองเงาที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาอย่างช้าๆ เงาหนึ่งมาจากโลกตะวันตก อีกเงาหนึ่งมาจากโลกตะวันออก
และผืนดินแห่งนี้กำลังจะกลายเป็นกระดานสำหรับเกมการเมืองครั้งใหม่ ที่ใหญ่และซับซ้อนกว่าเดิมมากค่ะ
มันคือความรู้สึกของความไม่แน่นอน เป็นยุคที่อุดมการณ์ดูจะมีความหมายมากกว่าชีวิตคน
คือในห้องประชุมที่ห่างออกไปครึ่งโลกที่กรุงวอชิงตันนะคะ มีทฤษฎีหนึ่งกำลังทรงอิทธิพลอย่างมากเลยค่ะ
ทฤษฎีโดมิโนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทฤษฎีโดมิโนคือความเชื่อที่ว่าถ้าหากประเทศใดประเทศหนึ่งในภูมิภาคนี้ ล้มลงเป็นคอมมิวนิสต์ ประเทศเพื่อนบ้านก็จะล้มตามไปเหมือนโดมิโนที่เรียงกันไว้
ความกลัวนี้เองสินะครับที่เปลี่ยนภูมิภาคของเราให้กลายเป็นแนวหน้าของสงครามที่มองไม่เห็นตัวศัตรูที่ชัดเจน
ถูกต้องค่ะ และเพื่อจะค้ำยันโดมิโนตัวแรกเนี่ยไม่ให้มันล้มลง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ที่กรุงเทพนี่เองค่ะ ก็มีองค์กรหนึ่งเกิดขึ้นมา
เกิดขึ้นที่ตึกกระทรวงการต่างประเทศหลังเก่า องค์การสนธิสัญญาป้องกันร่วมกันแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า SEATO
ก็คือการจับมือกันของมหาอำนาจตะวันตกอย่างสหรัฐ อังกฤษ ฝรั่งเศส กับอีกไม่กี่ประเทศในเอเชีย
ก็จะมีไทยกับฟิลิปปินส์เป็นหลัก
ใช่ค่ะ เป้าหมายชัดเจนมากคือสร้างกำแพงเพื่อสกัดอิทธิพลของจีนกับสหภาพโซเวียต แต่กำแพงที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่อาจจะหยุดเปลวไฟที่กำลังปะทุขึ้นในเวียดนามได้เลย
พูดถึงเวียดนามก็นึกถึงภาพสมรภูมิที่นองเลือดที่สุดในยุคสงครามเย็นเลยนะครับ
และแรงกระเพื่อมของมันไม่ได้อยู่แค่ในเวียดนามเหนือใต้นะคะ แต่มันสั่นสะเทือนมาถึงประเทศไทยอย่างรุนแรงมาก
ที่ชัดที่สุดก็คือเรื่องฐานทัพอเมริกัน
แน่นอนค่ะ เสียงเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง เริ่มดังกระหึ่มขึ้นจากฐานทัพในอู่ตะเภา ตาคลี นครพนม แล้วก็อุดรธานี
คือจากแผ่นดินที่เคยสงบสุข ประเทศไทยกลายเป็นฐานทัพหลักของสหรัฐอเมริกาไปเลย
เงินดอลลาร์ก็หลั่งไหลเข้ามามหาศาล ถนนมิตรภาพที่ทอดยาวขึ้นไปทางอีสานก็ถูกสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีและเงินทุนของอเมริกา
ชื่อคือมิตรภาพ แต่จุดประสงค์จริง ๆ ในวันนั้นไม่ใช่เพื่อการค้าขายเลย
ไม่ใช่เลยค่ะ แต่เพื่อลำเลียงยุทโธปกรณ์กับกำลังพลไปสู่ชายแดนลาวให้เร็วที่สุด มันคือโครงสร้างพื้นฐานที่เกิดจากความจำเป็นทางทหารล้วนๆ
แล้วพอมีเงิน มีทหารอเมริกันเข้ามา มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมตามมาด้วยใช่ไหมครับ
โอ้โห เปลี่ยนไปเยอะมากค่ะ แสงสียามค่ำคืนในกรุงเทพแล้วก็เมืองชายทะเลอย่างพัทยาเนี่ย เติบโตขึ้นเร็วมากเพื่อรองรับทหารอเมริกันที่มาพักผ่อน หรือที่เขาเรียกว่า อาร์ แอนด์ อาร์
Rest and Recreation บาร์เบียร์ไนท์คลับนี่ผุดขึ้นมาเต็มไปหมด
ใช่ค่ะ แล้ววัฒนธรรมอเมริกันก็แทรกซึมเข้ามาในชีวิตคนเมือง ผ่านเสียงเพลง Rock and Roll ผ่านอาหารฟาสต์ฟู้ด
มันก็ทิ้งมรดกทางวัตถุไว้เยอะนะครับ ทั้งสนามบิน ท่าเรือที่วางรากฐานไว้เพื่อการทหาร
แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทิ้งบาดแผลทางสังคมที่มองไม่เห็นเอาไว้ด้วย เป็นความซับซ้อนที่ยังอยู่กับสังคมไทยมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
ในขณะที่ทุกคนกำลังจับจ้องไปที่เวียดนาม มันก็มีสงครามอีกรูปแบบหนึ่งดำเนินไปเงียบๆในประเทศเพื่อนบ้านเราที่ลาว
ที่เราเรียกกันว่าสงครามลับหรือ Secret War
ทำไมถึงเรียกว่าสงครามลับครับ
เพราะว่ารัฐบาลสหรัฐไม่เคยยอมรับอย่างเป็นทางการเลยค่ะ ว่ากำลังปฏิบัติการทางทหารครั้งใหญ่อยู่ที่นั่น เป็นการต่อสู้ของกองกำลังทหารม้งที่ ซี ไอ เอ หนุนหลัง กับฝ่ายประเทศลาวที่เวียดนามเหนือสนับสนุน
เป็นสงครามตัวแทนที่แท้จริงเลย
สมรภูมิหลักคือทุ่งไหหินค่ะ และความลับของสงครามนี้ก็ถูกซ่อนไว้ใต้เสียงคำรามของเครื่องบินที่บินขึ้นจากฐานทัพในไทยนี่แหละค่ะ
ปฏิบัติการทิ้งระเบิดในลาวนี่ได้ยินว่าหนักหน่วงมาก
หนักมากค่ะ ยาวนานถึง เก้า ปี จนเปลี่ยนให้ลาวกลายเป็นประเทศที่ถูกทิ้งระเบิดหนักที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเมื่อเทียบกับจำนวนประชากร
เคยได้ยินมาว่ามีการทิ้งระเบิดเทียบเท่ากับเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง หนึ่งลำเต็มทุกทุก แปด นาที ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นเวลา เก้า ปีติดต่อกัน
ใช่ค่ะ เป็นตัวเลขที่น่าตกใจมาก แล้วสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดก็คือ มรดกที่สงครามลับทิ้งไว้
ระเบิดลูกปลายที่ไม่ระเบิด หรือ ยู เอ็กซ์ โอ
ถูกต้องค่ะ มันยังคงฝังตัวอยู่ใต้ผืนดินในไร่นา หมู่บ้านทั่วประเทศ รอคอยเหยื่อรายต่อไปอย่างเงียบๆ จนถึงทุกวันนี้ เป็นบาดแผลที่ไม่มีวันจางหายไปจากความทรงจำของชาวลาวเลย
แล้วไฟสงครามมันก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นใช่ไหมครับ มันลามไปที่อื่นอีก
ใช่ค่ะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มันลุกลามข้ามพรมแดนเข้าสู่กัมพูชา การทิ้งระเบิดของสหรัฐ เพื่อทำลายเส้นทางลำเลียงของเวียดนามเหนือในกัมพูชา ได้สร้างความโกลาหล และความขุ่นแค้นให้กับประชาชน
และความโกลาหลนั้นเองที่ได้ปลุกปีศาจร้ายให้ตื่นขึ้น
พลพอตและกลุ่มเขมรแดงเติบโตขึ้นมาจากซากปรักหักพังและความวุ่นวายนั้นเลยค่ะ
พวกเขายึดอำนาจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็เริ่มต้นยุคที่มืดมนที่สุดในประวัติศาสตร์กัมพูชาที่โลกรู้จักกันในชื่อ ทุ่งสังหาร
มันคือการพยายามสร้างสังคมในอุดมคติแบบสุดโต่งด้วยการทำลายล้างทุกอย่างที่เป็นอดีต คนในเมืองถูกต้อนออกไปทำนา ปัญญาชน ศิลปิน หรือแม้แต่คนที่สวมแว่นตา ก็ถูกมองว่าเป็นศัตรู
และก็ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม
คาดกันว่ามีคนเสียชีวิตไปกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สอง ล้านคนค่ะ จากการสังหาร อดอยาก แล้วก็ใช้แรงงานหนัก ภายใต้อุดมการณ์ที่บิดเบี้ยวและไร้ความเป็นมนุษย์
โศกนาฏกรรมครั้งนั้นยังทิ้งร่องรอยความขัดแย้งไว้ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาไปอีกหลายทศวรรษเลยนะครับ
อืม ความหวาดระแวง ความไม่ไว้วางใจ มันยังคงเป็นเงาตามความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาจนถึงปัจจุบัน
แต่ในขณะที่คาบสมุทรอินโดจีนกำลังลุกเป็นไฟ ไกลออกไปทางใต้ที่อินโดนีเซียก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เกิดความพยายามรัฐประหารที่ล้มเหลว หรือที่รู้จักในชื่อเหตุการณ์ จี สามสิบ เอส ซึ่งเปิดทางให้นายพลซูฮาโตขึ้นมามีอำนาจ
และสิ่งที่ตามมาก็คือการกวาดล้างพรรคคอมมิวนิสต์อินโดนีเซียหรือ พี เค ไอ
ซึ่งตอนนั้นเป็นพรรคคอมมิวนิสต์ที่ใหญ่ที่สุดนอกโลกคอมมิวนิสต์เลยนะคะ เป็นการกวาดล้างที่รุนแรงและนองเลือดที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกสมัยใหม่
หลังจากนั้นอินโดนีเซียที่เคยค่อนไปทางฝ่ายซ้ายก็หันไปจับมือกับโลกตะวันตกอย่างเต็มตัว
ซึ่งนั่นก็ถือเป็นชัยชนะครั้งสำคัญของสหรัฐในเกมโดมิโนครั้งนี้ค่ะ
ท่ามกลางความขัดแย้งการนองเลือดไปทั่วทั้งภูมิภาค มันก็มีความเคลื่อนไหวอีกอย่างหนึ่งเกิดขึ้น
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ผู้นำ ห้า ชาติคือไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์ มารวมตัวกันที่วังสราญรมย์กรุงเทพ
เพื่อลงนามในปฏิญญากรุงเทพก่อตั้งสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนขึ้นมา
คือเป้าหมายที่แท้จริงในวันนั้นอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจอย่างที่เราเข้าใจกันตอนนี้นะคะ
แต่มันคือการรวมตัวกันเพื่อความอยู่รอด
ใช่ค่ะ คือผู้นำเหล่านี้มองเห็นแล้วว่า ถ้ายังขัดแย้งกันเองอยู่ ภูมิภาคนี้ก็จะอ่อนแอแล้วก็เปิดช่องให้มหาอำนาจเข้ามาแทรกแซงได้ง่ายขึ้น
เหมือนกับนโยบายเผชิญหน้าระหว่างอินโดนีเซียกับมาเลเซียในตอนนั้น
กำเนิดขึ้นจากความกลัวร่วมกัน คือกลัวว่าทฤษฎีโดมิโนจะเกิดขึ้นจริง และต้องการสร้างกรอบป้องกันให้กับภูมิภาค เพื่อยืนยันว่าจะกำหนดชะตากรรมของตัวเอง ไม่ยอมเป็นแค่ตัวหมากบนกระดานของใครอีก
เป็นความพยายามสร้างเสถียรภาพจากภายในท่ามกลางพายุที่โหมกระหน่ำจากข้างนอก
จนกระทั่งวันเวลาของสงครามเย็นก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุด
กำแพงเบอร์ลินพังทลายลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า สหภาพโซเวียตล่มสลาย อุดมการณ์ที่เคยแบ่งแยกผู้คนก็เริ่มจางหายไป
สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงก็พัดมาถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่นกันค่ะ ประเทศที่เคยอยู่อีกฟากของม่านไม้ไผ่อย่างเวียดนาม ลาว กัมพูชา ก็ได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอาเซียน
แล้วก็มีประโยคอมตะของพลเอกชาติชายชุณหะวัณ นายกของไทยในยุคนั้น ที่บอกว่าเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้า
เป็นประโยคที่สะท้อนภาพการเปลี่ยนแปลงของภูมิภาคได้สมบูรณ์แบบที่สุดเลยค่ะ
เสียงปืนค่อยๆเงียบลง ถูกแทนที่ด้วยเสียงของการเจรจา การค้าชายแดน
ภูมิภาคที่เคยแตกแยกเพราะสงครามตัวแทนกำลังเรียนรู้ที่จะร่วมมือกันเพื่อสร้างอนาคตใหม่
แสดงว่ามรดกที่แท้จริงของสงครามเย็นในภูมิภาคเรา อาจจะไม่ใช่แค่ถนน สนามบิน หรือวัฒนธรรมตะวันตกที่รับเข้ามา
แต่คือความเข้มแข็งของภูมิภาคที่เรียนรู้ที่จะยืนหยัดด้วยขาของตัวเอง หลังจากผ่านการเป็นเวทีความขัดแย้งของมหาอำนาจมาอย่างยาวนานและเจ็บปวด เป็นบทเรียนราคาแพงที่ถูกจารึกไว้ด้วยเลือดและน้ำตา
บางทีสิ่งที่เราเคยคิดว่าเข้าใจ อาจมีมุมที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ